กำจัดอารมณ์โกรธตลอดชีวิตให้ทำแบบนี้ และหลายคนนะฮะคงจะเคยมีอารมณ์โกรธเกิดขึ้นกันบ่อยนะแต่ยังมีอีกหลายคน ไม่รู้ว่าการที่เรามีอารมณ์โกรธหรือเป็นคนขี้โมโหเนี่ยมันส่งผลต่อร่างกายของเราโดยตรงหลายคนอาจจะคิดว่ามันอาจจะส่งผลให้กระทบแค่จิตใจอาจจะแค่รู้สึกไม่ดีจริงๆไม่ใช่ มันมีผลการศึกษางานวิจัยมาเลยนะว่ามันส่งผลกระทบต่อร่างกายโดยตรงเลยนะซึ่งมันอันตรายมากวันนี้เนี่ยผมเลยอยากจะมีเทคนิคนะกำจัดอารมณ์โกรธตลอดชีวิต มาบอกเพื่อนๆกันคือทุกคนมีอารมณ์ได้แต่ต้องรู้วิธีการกำจัดมันออกไป ไม่ให้คุณแบบต้องระบายออกมาบ่อยๆไม่ต้องให้คุณเป็นคนขี้โมโหอยู่บ่อยๆเรามารู้จักกับความโกรธกันก่อนนะก่อนที่เราจะรู้วิธีการกำจัดมันเราต้องรู้ต้นตอก่อนว่ามันเกิดได้อย่างไงนะฮะความโกรธเนี่ยความหมายมันคือ อารมณ์ที่ปกติที่พบได้ใน คนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงหรือคนที่อารมณ์ปกติทั่วไปเนาะเมื่ออารมณ์เหล่านั้นเนี่ยมันควบคุมไม่ได้นะมันจะกลายเป็นพลังงานทำลายล้างโดยร่างกายนะจะหลั่งสารตัวหนึ่งนะที่ชื่อว่าอะดรีนาลีนนะเพื่อต่อสู้กับสิ่งที่เข้ามานะฮะแบบเป็นการป้องกันตัวเองการที่เรามีอารมณ์โมโหบ่อยๆโกรธบ่อยๆนะจะนำไปสู่ปัญหาต่างๆตามมาเช่นปัญหาทาง สังคมปัญหาส่วนบุคคลหรือปัญหาในครอบครัวนั่นเองนี่คือความโกรธมันเป็นนกลไกในการป้องกันตัวเองของร่างกายนะฮะสังเกตเลยนะร่างกายนะเมื่อโกรธเนี่ยหัวใจจะเต้นแรงและเร็วนะฮะเหมือนหายใจไม่พออีกสิ่งหนึ่งเลยนะคือกล้ามเนื้อตึงและเกร็งไปทั้งตัวสังเกตนะเวลาโกรธถ้าเกิดใครแบบว่าเนื้อตัวกระสับกระส่าย ขยับเท้าบ่อยๆนะแสดงว่าเริ่มมีอาการโกรธแล้วนะฮะจะทำให้ร่างกายร้อนมากขึ้น นะร่างกายเรารู้สึกว่าร้อนเหงื่อออกมากขึ้นนะคือบริบทมันจะประมาณว่าถ้าเกิดมีใครที่มาวิจารณ์เรามาว่าเราและเรารู้สึกว่าเราสังเกตร่างกายตัวเองว่าเฮ้ยมันเกิดอาการพวกนี้หัวใจเต้นแรงและเร็ว หายใจไม่ค่อยทันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ร่างกายเนี่ยร้อนมากขึ้นตีความได้เลยว่าโอเคเรากำลังโกรธอยู่นะเรากำลังมีอารมณ์โกรธจากการศึกษาเนี่ยความโกรธ มันเกิดจากร่างกายของเราทั้งนั้นเลยนะฮะ มันเกิดจากร่างกายและจึงไปต่อที่จิตใจและสมองนี่ความโกรธมันมีกลไกประมาณนี้นะฮะเวลาเราโกรธเนี่ยร่างกายมันจะส่งสัญญาณบางอย่างมาเว้ยรู้สึกว่าไม่ปกติและร่างกายไม่ปกติมีอาการกระสับกระส่ายอะไรก็ว่ากันไปนะธรรมชาติของความโกรธนะเป็นภาวะอารมณ์ที่มีความเข้มข้นสูง นะฮะแต่มันมีจะแบ่งเป็นระดับได้เช่นโกรธมากโกรธน้อยหรือว่าแค่หงุดหงิดหรือรุนแรงมากจนถึงแบบว่า เข้าขั้นแบบสุดๆนะฮะสังเกตได้โดยหัวใจจะเต้นแรงและเร็วนะฮะความดันโลหิตสูงหน้าเริ่มแดงแล้วกล้ามเนื้อเกร็งมากๆนะแล้วก็จะมีอารมณ์พุ่งระเบิดคำพูดอะไรบางอย่างออกมาหรือแสดงออกมาทางการกระทำก็ได้นะฮะที่ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าฟิวขาดฟิวเริ่มขาดแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะอารมณ์โกรธนะเกิดขึ้นอย่างไรเรามารู้จักตรงนี้ก่อนนะว่าอารมณ์โกรธเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรนะมันไม่ใช่อยู่ดีว่าเราจะโกรธขึ้นมาโอเคหลายคนอาจจะบอกว่าเวลามีคนมาว่ามีคนมาดูถูกเราดูแคลนเราเราก็โกรธแต่เราแบ่งความโกรธเป็นกี่ประเภทเนี่ยเรามาฟังกันต่อนะครับ ความโกรธนะฮะแบ่งออกเป็น5ลักษณะใหญ่ๆด้วยกันนะครับ1. โกรธคนอื่น 2. ถูกคนอื่นโกรธ 3. โกรธตัวเองนะฮะ 4. ความโกรธที่เกิดจากอดีตนะเหมือนเป็นปมในใจอะไรสักอย่าง 5. ความโกรธที่เป็นนามธรรมนะผมยกตัวอย่างให้มันเข้าใจง่ายเลยนะว่าความโกรธนะฮะมันสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องเรามันเป็นนกลไกของร่างกายเราที่ผมบอกไปช่วงข้างต้นนะฮะมันสร้างมาเพื่อปกปิดความรู้สึกไม่มั่นใจหรือปมในใจอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขในตัวของเราเองเวลาเราไม่มั่นใจหรือเรามีปมอะไรในใจเนี่ยมีคนมายืนว่าชี้หน้าด่าเราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็เหมือนไปจี้จุดนั้นจี้ปมในใจจี้จุดที่ทำให้เราไม่มั่นใจ มันทำให้เรารู้สึกไม่ดีนะฮะแล้วมันทำให้เรายิ่งตอกย้ำในความไม่มั่นใจนั้นๆด้วยนะที่จริงเราเพียงต้องการการยอมรับนะอะไรบางอย่างว่าเราเป็นคนที่เจ๋งเราเป็นคนที่ดูดีจากคนอื่นเท่านั้นเองนะเวลามีใครมาตอกย้ำเราถึงปมเนี่ยเราก็รู้สึกโกรธรู้สึกไม่ดีอยู่แล้วนะฮะอันนี้คือเราเข้าใจแล้วนะว่ามันเกิดยังไงแล้วมันมีโครงสร้างในการทำงานไงความโกรธผลกระทบนะฮะความโกรธเนี่ยจะนำไปสู่การเพิ่มความเครียดและในทำนองเดียวกันนะความเครียดเนี่ยมักจะทำให้ความโกรธเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นและอาจจะส่งผลกระทบต่อร่างกายของเราแบบโดยตรงจากงานวิจัยบอกมาเลยนะคนที่ขี้โมโหเนี่ยเสี่ยงต่อกล้ามเนื้อหัวใจตายมากกว่าคนที่ใจเย็นถึง2เท่า อันตรายนะอันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่อันตรายเหมือนกันนะการที่เรามีอารมณ์ขี้โมโหหรือโกรธบ่อยๆเนี่ย และ2หลังจากที่เรามีอารมณ์โกรธแล้วเนี่ยหรือโมโหเนี่ยมันจะเสี่ยงต่อการหัวใจวายถึง 4.7 เท่ามากกว่าคนทั่วไปจากงานวิจัยนี่บอกเลยว่ามันส่งผลกระทบต่อหัวใจเรามากเหมือนว่ามันสูบฉีดเลือดเยอะมันสูบฉีดเลือดเยอะมันทำให้เราแบบว่าหัวใจมันทำงานหนักมันก็เกิดอาการกล้ามเนื้อหัวใจตายหัวใจวายได้เลยนะบางทีเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นในละครหรือในหนังนะว่าเฮ้ยทำไมคนที่โกรธที่เป็นโรคหัวใจแล้วโกรธหนักๆเนี่ยหัวใจวายนี่คือมันมีเป็นเรื่องจริงมันเกิดขึ้นได้จริงๆนะฮะโอเคมาถึงตรงนี้แล้วเรามาดูวิธีแก้กันบ้างนะฮะวิธีแก้ผมขอแบ่งเป็น2อย่างแล้วกันวิธีแก้ทางกายภาพ นะฮะทางกายภาพคือการที่เรากระทำอีกอย่างหนึ่งอย่างที่2คือการเปลี่ยนวิธีคิดการปรับวิธีคิดนั่นเองนะฮะเรามาดูวิธีการแก้ทางกายภาพกันก่อนฮะแบ่งเป็น3ข้อหลักๆนะฮะ วิธีที่1คือถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราสังเกตอาการเราเริ่มเวลามีคนมาพูดอะไรใส่เราไม่ดีหรือเราไม่พอใจอะไรแล้วเรารู้สึกกระสับกระส่ายเฮ้ยไม่ค่อยชอบอะร่างกายเริ่มร้อนๆแสดงว่าคุณเริ่มมีอารมณ์โกรธดังนั้นนะฮะวิธีแก้เลยคือคุณแยกตัวออกมาก่อน เดินออกมาจากห้องขอตัวก่อนอะไรประมาณนี้นะฮะ เรารู้ว่าเราเริ่มมีปฏิกิริยาแล้วเราอย่าไปอยู่ตรงนั้นนานนะฮะแยกตัวออกมาเลย2คือออกกำลังกายคือออกกำลังกายเนี่ยมันแบ่งได้หลายอย่างเช่นคุณอาจแยกออกมาคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยลองวิ่งนี้สัก100 เมตรหายว่าออกมาวิ่งเลยอันนี้ยกตัวอย่างนะการเดินออกมาก็เรียกว่าเป็นการทำให้อารมณ์โกรธมันลดลงเหมือนเราได้ออกกำลังกายได้ไม่อยู่ในละแวกนั้นแล้วเราเดินออกมาเราก็อาจจะมาทำกิจกรรมอะไรบางอย่างก็ได้ทำให้เราลืมในเรื่องนั้นไปแล้วความเครียด จากการที่เรามีอารมณ์โกรธมันจะลดลงผมอ่านมาจากที่หนึ่งนั้นนะแชร์ให้ฟังนิดนึงว่าเวลาเราเครียดเนี่ยหรือเรามีอารมณ์โกรธขั้นสูงสุดเนี่ยมันอยู่กับเราได้ประมาณ 30-40 วินาทีแล้วมันก็ถึงจุดพีคนะที่40 วินาทีมันก็จะค่อยลดระดับลงมาเห็นป่ะ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่เวลาเรามีอารมณ์โกรธแล้วเนี่ยมันก็เป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวใน 30-40 วินาทีเนี่ยกว่ามันที่จะจากจุดพีคแล้ว drop ลงมาได้วิธีเลยนะฮะมันจะไปต่อในข้อ3ว่าโอเคเรารู้แล้วว่ามันมีจุดพีคของอารมณ์โกรธเนี่ยอยู่ประมาณ 30-40 วินาที เราจะทำยังไงกับมันได้บ้างนะฮะข้อ3บอกไว้เลยนะว่าคุณต้องหายใจลึกๆนะประมาณ2นาทีนะฮะ2นาทีเลยหายใจเข้า5วินะฮะหายใจออก10วิ แล้วก็หายใจออกอีก5วินะฮะหายใจเข้าออกแล้วก็หายใจเข้า5ออก10แล้วก็ออกสุดๆเลย5วิทำแบบนี้นะฮะประมาณ3รอบนะอารมณ์โกรธคุณก็จะลดลงลองเอาไปฝึกดูนะอันนี้เป็นวิธีการที่ จะทำให้ช่วงเวลาของจุดพีคที่มันอารมณ์โกรธกำลังพุ่งเลย drop ลงมาโอเคต่อไปนะเรามาดูวิธีการแก้ทางความคิดหลังจากหายโกรธนะฮะเราคิดไว้เสมอเลยว่าทุกคนเนี่ยสามารถทำผิดพลาดกันได้นะในกรณีที่เราอาจจะสั่งงานใครหรือใครทำให้เราไม่ถูกใจบางอย่างนะเราคิดไว้ว่าโอเคมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อะมนุษย์มันก็มีความผิดพลาดเป็นธรรมดาทุกคนสามารถผิดพลาดได้ข้อ2คือขอโทษและยอมรับความผิดในกรณีที่เราอาจจะไปทำให้คนอื่นไม่พอใจไม่สบายใจก็ขอโทษกันไปก็จบเคลียร์ทั้งสองฝ่ายอย่าให้มันติดค้างกันนานข้อ3เมื่อได้รับคำขอโทษแล้วเนี่ยรู้จักให้อภัยเขามาขอโทษเราแล้ว เราไม่ต้องแบบ ไปต่อความยาวสาวความยืดให้มันยืดเยื้ออีกเราก็ให้อภัยแล้วก็จบอย่าไปยึดติดมากยิ่งเราไปโฟกัสมากเท่าไหร่มันยิ่งขยายใหญ่ขึ้นโฟกัสถ้าเกิดเราเอาการโฟกัสไปที่อารมณ์โกรธอารมณ์โกรธก็จะใหญ่ขึ้นเท่านั้นเองนะฮะข้อ4ไม่มีใครอยากเป็นตัวร้ายตลอดเวลา เราทุกคนต่างก็เคยทำให้คนอื่นเนี่ยขุ่นเคืองเหมือนกันเวลามีคนมาทำให้เราไม่พอใจเราคิดซะว่าตัวเราเองเนี่ยก็เคยทำให้คนอื่นไม่พอใจเหมือนกันนี่มันเป็นเรื่องจริงฮะไม่มีใครชอบเราทั้งหมดเราก็เคยแบบไปทำอะไรให้คนอื่นไม่พอใจเหมือนกันข้อ5ไม่มีใครอยากเป็นตัวร้ายให้คนรอบข้างหัวเสียบ่อยๆนะฮะเราก็คิดซะว่าไม่มีใครอยากที่จะมีอารมณ์โกรธบ่อยๆหรอกอารมณ์โกรธมัน มันเกิดขึ้นมาเราก็ไม่อยากให้มันเกิดไม่มีใครอยากโกรธอยากเป็นคนขี้โมโหเท่านั้นเองนะแต่เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะกำจัดมันออกไปทุกคนอย่างที่บอกไปทุกคนมีอารมณ์โกรธมีอารมณ์โมโหได้แต่ต้องรู้วิธีการกำจัดออกสิ่งนี้แหละมันจะช่วยเพิ่มระดับ skill ในการยับยั้งอารมณ์โกรธของคุณและชีวิตคุณก็จะมีแต่ความสุขดีขึ้นมาเรื่อยๆนะเพราะความโกรธความที่เราโมโหเนี่ยไม่ดีแน่นอนส่งผลต่อร่างกายรุนแรงด้วยต่อหัวใจของเราส่งผลต่อทางความคิด mindset เราอาจจะไม่ค่อยดีมากนะโอเคไหมฮะนี่สรุปตามนี้เลยนะโอเคถ้าเกิดชอบคลิปดีๆแบบนี้นะฮะรบกวนกดไลค์นะกดแชร์ให้ How to Rich คิดให้ถึงล้านนะแล้วผมจะมีคลิปดีๆนะคลิปความรู้ดีๆในการพัฒนาตัวเองทักษะต่างๆในการทำธุรกิจมาฝากให้กับเพื่อนๆอีกเป็นประจำนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆนะฮะไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ที่จะส่งตรงถึงหน้าฟีดถึงหน้าจอมือถือของคุณแบบรวดเร็วแบบโดยตรง กดกระดิ่งไว้เลยฮะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ